สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเรา ภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคเข้าไปอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอเทพศาตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่ที่เป็นที่โดดเด่นนะครับ มี ที่ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ต่างเสาะแสวงหานะครับ และนำไปใช้มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่า พุทธคุณค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปีนี้ก็อายุของท่านก็หนึ่งร้อยปีแล้วนะครับผม นะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ นะครับ มีดของท่านก็สร้างมา เรื่อยๆนะครับ แต่ที่เล่นกันจริงๆจังๆนะครับ เป็น สากลก็ก็คือ ปี ห้าเก้า นะครับ ก็จะเป็นรุ่นสร้างหอฉันปี ห้าเก้า นะครับ ขึ้นมานะครับ จนถึงปีนี้ปี หกสี่ นะครับผม ก่อนหน้านั้นก็มีนะครับที่เป็นมีดแท้ๆนะครับ ดูง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มีโค้ดนี่ มันก็จะลำบากนะครับ เอาแล้วแต่คนชอบก็แล้วกันนะครับ ส่วนอย่างแอดมินนี่ดูลายมีดเป็นก็จะดูรู้นะครับ อย่างปี ห้าแปด ห้าเก้า อย่างเงี้ย นะครับ ก็จะสามารถดูเก๊แท้ได้นะครับ แต่ไม่อยากจะ ชักชวนให้เพื่อนๆได้ เล่นหากันนะ เพราะว่า นะครับจะ ห้าแปด ห้าเก้า หรือ หกสี่ ผมว่าก็เหมือนเหมือนกันนะครับ หลวงพ่อเสกอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับ ดังนั้นเล่นที่เป็นสากลนะครับ ที่มีโค้ดนะครับ จบที่โค้ดอย่างเดียวนะครับผม คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็มีสาระดีๆนะครับ พร้อมกับมีดมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับที่ นะครับ อของหายากนะครับ นั่นก็คือ ครับมีดสาลิกานะครับ ขนาดใบนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ยาวรวมประมาณ สาม นิ้วนะครับผมนะครับ เป็นไม้มะค่านะครับ หรือที่คนโบราณเรียกว่าไม้เจริญสุขนั่นเองนะครับ ชื่อดีนะครับ สาลิกานี่จะมีห่วงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่ ตรงนี้ด้วยนะครับผม นะครับ ที่บอกว่าหายากเพราะว่า หลวงพ่อเคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งนะครับท่านบอกว่าไม่ค่อยมีเพราะว่า มันสร้างยากนะครับก็คือมันเล็กนะครับ แล้วยิ่งมานะครับแกะเป็น ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่ยิ่งหายากเลยนะครับผม คือวัดจะไม่ค่อยสร้างออกมาครับปีหนึ่งจะออกมาไม่กี่ครั้งนะครับครั้งหนึ่งก็ไม่กี่เล่มนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะครับ สองจุดห้า นิ้ว สาม นิ้ว ห้า นิ้วนะครับ เจ็ด เก้า ประมาณนั้นนะครับแต่เล็กๆแบบนี้นี่ไม่ค่อยสร้างนะครับ จึงจะไม่ค่อยพบเจอกันเท่าไหร่ แต่ชุดนี้เป็นชุดของปี หกสาม ที่ทางช่างนะครับ ได้ ทำไว้แล้วเสร็จเพิ่ง เอามา ส่งทางวัดนะครับ ประมาณไม่ถึงร้อยนะครับ ดังนั้นนะครับคลิปนี้เป็นใครที่ดูคลิปนี้แล้ว มัวลังเลอยู่นี่ผมเสียดายแทนนะ เพราะผมมีมา แบ่งอยู่ ไม่ถึงยี่สิบเล่มนะครับผม นะครับ แล้วสไตล์ผมก็คือใครมาก่อนผมจะคัดสวยให้ก่อนนะครับใครทักมาก่อน ผมคัดสวยให้ก่อนนะครับผมจะ ไม่ขายเล่มที่ไม่สวย แล้วเก็บเล่มสวยไว้นะครับคือผมจะแบ่งให้หมดนี่เลยนะครับแต่ที่ผมตรวจเช็คดูก็สวยทุกเล่มนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันจะมีอยู่เล่มสองเล่มที่ไม่โอเคผมส่งเคลมนะผมไม่เอาขายนะ นะครับไม่สมบูรณ์นะครับแต่ที่ผมคัดไว้ก็คือไม่ถึงยี่สิบเล่มนี่ สวยทุกเล่มนะครับผมแต่ผมก็จะดู ที่สวยที่สุดนั่นแหละครับให้คนที่ทักมาก่อน นะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับผม หายากนะครับถ้าเป็นสาริกาด้ามจำปีธรรมดาก็หายากแล้วแต่ถ้าเป็นแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้นี่ยิ่งหายากเลยนะครับต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับเป็นปีหกสามนะครับผม นะครับมันจะมีสองโค้ดนะครับโค้ดปุญญากาโมของหกสี่นะครับซึ่งชุดนี้ผมได้มาแค่เล่มเดียวนะครับที่เหลือเป็นหกสามทั้งหมดนะครับเป็นพัดเก้าเก้านะครับ นะครับใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด ก่อนอัดคลิปนี้ ผมลงไว้ในไทม์ไลน์แล้วก็ Facebook Fanpage แล้วนะครับรู้สึกว่าจะไปแล้วนะครับ แป๊บเดียวนี่ไปประมาณห้าเล่มแล้วนะครับผมนะครับเหลืออยู่แค่สิบกว่าเล่มเท่านั้นนะครับ นะครับ ราคา อ่าราคาก็นะครับ ไม่ได้แรงอะไรอย่างที่คิดนะครับ เมื่อเทียบกับของที่หายากแล้วหมดชุดนี้แล้วผมไม่รับปากหาให้ใครแล้วนะครับผมแต่ถ้ามีเข้ามาเนี่ยผมเอาเข้ามาอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะ ได้ของมาไหม ครับต่อไปก็จะเป็นนะครับเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับลายหน้าเกี้ยวต้นปีหกสามด้ามกระดูกเจ็ดนิ้วนะครับเดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยนะครับ นะครับลายแบบนี้คือลายช่างธนัชชัยนะครับถือว่าเป็นช่างตอกมีดที่สวยที่สุดของวัดห้วยด้วนนะครับ นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับราคาไม่แรงนะครับต้นปีนะครับแต่ผมได้มาไม่แรงผมก็เปิดไม่แรงเช่นกัน นะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ ส่วนที่จะแนะนำนะครับนี่ก็คือไตรมาสปีหกสามนะครับ นี่นะครับดูลายนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับบางคน นะครับห้านิ้วนะครับ นี่เลยนะครับเป็นหนุมานนะครับจำนวนการสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้นะครับ หมายเลขเก้าสิบสามนะครับดูลายต่อนะครับ นะครับแกะแบบนี้นี่หายากนะครับผมบอกเลยว่า ราคาเนี่ย ราคาเอาแค่หน้าวัดนะครับ ทะลุครึ่งหมื่นไปนานแล้วนะครับ ห้าพัน หกพัน นะครับผมแต่เล่มนี้ไม่ถึงนะครับผมบอกเลยว่าไม่ถึงนะครับใคร ใครที่นะครับสนใจนะครับ นะครับ ทักเข้ามาเลยนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปดนะครับแอดมินได้มาเบาแอดมินก็ปล่อยเบาเช่นกันนะครับผม ต่อไปก็เป็นนะครับลายหน้าเกี้ยวนะครับเป็นไตรมาสเช่นกันนะครับ สร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเล่มนะครับผม เป็นนะครับแกะเป็นพญานาค ผมดูตรวจสอบดูลายแล้วโอ้โห นะครับบอกเลยว่าสวยสวยงามมากนะครับผมนะครับ เล่มนี้นะครับหมายเลขยี่สิบหกนะครับ สวยครับเล่มนี้ครับผมนะครับ กับห้านิ้วนะครับ ราคาอย่างที่บอกนะครับก็คือเขาขายกันอยู่ ห้าพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะครับแต่แอดมินเปิดไม่ถึงนะครับใครที่ทักมาก่อนนะครับชอบของที่หายากครับปลุกเสกไตรมาสนะครับไตรมาสนี่ที่โด่งดังก็คือไตรมาสปีหกสิบนะครับที่ราคาแรงมากๆแล้วไม่มีใครยอมปล่อยครับแอดมินมีเล่มหนึ่งเคยโชว์ในคลิปบ่อยๆนะครับ นั่นแหละครับก็คือราคาสูงมากครับตอนนี้ รู้สึกเหมือนจะหลุดจองนะครับ แต่ก็ไม่รีบนะครับแต่ใครทักมานะครับ ใคร เฟซบุ๊กก็ ถ้าโดนใจก็เอาไปเลยนะครับผม ยินดีเก็บนะครับขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหายากจริงๆนะครับไตรมาสแต่นี่เป็นไตรมาสปีหกสามนะครับเพื่อนๆนะครับ ย่อมที่จะมีความหมายแน่นอนนะครับมีดวาระ พิเศษของวัดนี่จะต่อโค้ดวัดนะครับก็คือโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ อันนี้เป็นไตรมาสของปีหกสามนะครับจะต่อโค้ดพัดเก้าเก้านะครับ เป็นของวัดสร้างเองดังนั้นนะครับ มีความหมายแน่นอนนะครับเพราะว่ามีดวัดปกตินี่คนก็ตามเก็บอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นวาระพิเศษแบบนี้ นะครับคนยิ่งชอบนะครับจำนวนการสร้างชัดเจนแน่นอนนะครับขนาดมีดวัดที่ ไม่มีหมายเลขกำกับนะครับสร้างกี่เล่มก็ไม่รู้นะครับปีหกสามยังมีคนตามเก็บนะครับแล้วก็ราคาสูงแล้วด้วยครับตอนนี้นะครับเพราะว่ามีดปีหกสี่ออกมาแล้วนะครับผม นะครับแล้วก็มีเล่มเล็กมาแบ่งปันด้วยนะครับอ่าลืมบอกไปห้านิ้วนี่มีแค่อย่างละเล่มนะนะครับส่วนเล่มเล็กนะครับไตรมาส ปีหกสาม สองจุดห้า นิ้วนะครับเป็นพญานาค นะครับสร้างสองร้อยเล่มนะครับมีมาแบ่งปันสามเล่มนะครับมีหมายเลขหกหมายเลขสิบแปดหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ ใครที่สนใจรีบทักมาเลยนะครับแล้วก็นะครับท้าวเวสสุวรรณเราไม่เคยเห็นนะครับไม้ประดู่แบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นไม้มะค่าไม้ฝางนะครับ ส่วนไม้ประดู่แบบนี้นี่หายากครับเป็นต้นปีด้วยนะครับมีอยู่สามเล่มนะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ รุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามนะครับก็มีมาแบ่งปันกับสามเล่ม นะครับผมก็จะมีหมายเลขสอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สาม สี่นะครับใครที่สนใจ มีดวาระดีๆผมบอกเลยว่ารุ่นนี้อนาคตมาแน่นอนนะครับมีคูณสองคูณสามแน่นอนครับตอนนี้รีบเก็บนะครับราคายังไม่สูงนะครับเพราะว่านะครับ ใบเป็นพยานเหล็กอาถรรพ์นะครับแล้วก็จะมีซองมีอะไร แล้วจากที่ผมตรวจเช็คงานมา คือผมบอกเลยว่างานเนี้ยบกว่า กว่าที่ผมเคยเจอมานะครับในหลายๆรุ่นนะครับ นะครับ ผมชอบตรงแหมตรงอะไรนี่มีเอกลักษณ์นะครับผม นะครับอย่าง ห้านิ้วก็เช่นกันนะครับฉลองหอระฆังนะครับตอนนี้ออกมามี สองจุดห้า นิ้วกับห้านิ้วนะครับส่วนเจ็ดนิ้วเก้านิ้วนี่ ยังตามออกมาทีหลัง นะครับยังไม่เสร็จนะครับเขาสร้างแบบพิถีพิถันมากนะครับแล้วก็ปลุกเสก มายาวนานมากนะครับผมนะครับ อย่าลืมนะครับสาริกามีแค่นี้จริงๆนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับส่วนนี้ก็ตะกรุด นะครับตะกรุดหอระฆังปีหกสิบนะครับสร้างเพียงเก้าสิบเก้าดอกเท่านั้นนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ด นะครับใครที่สนใจของหายากนะครับปลุกเสกยาวนานที่สุดนะครับดีที่สุดก็คือรุ่นหอระฆังนั่นเองนะครับปีหกสิบ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องนัวของเรานะครับก็จะมีสาระดีๆแล้วก็มีดมาแบ่งปันแบบนี้ตลอด นะครับ คลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับ จงปกปักรักษาและดลบันดาลให้กับเพื่อนๆนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับ ขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่ปณิพานเถิดครับผมสาธุครับผม